สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวพัสดุกันนะคะ ก็ พี่ไม่ได้อัดคลิปไปนานก็คือว่า เรียนหนังสือก็คือว่าใกล้สอบแล้วนะคะ ก็ต้องติวข้อสอบอย่างหนักเลย โอเคค่ะ แล้วก็มาดูพัสดุอันแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นพัสดุจากน้องคนเดิมนะคะ น้องเขาชื่อน้องใหม่ โอเคเขาไม่รู้เป็นอะไรกับเราเขาชอบส่งมาให้บ่อยมาก นี่นะคะก็จะเป็นพัสดุอันนี้นะคะ เขาเขียนว่า thank you นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะกันก่อนนะคะเขามีสกอตเทปมานะคะ ก็ต้องแกะด้วยสกอตเทป อึ๊บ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  โอเคค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแทรกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะอุ้ยน่ารัก น่ารักจังเลย นี่มีซิปล็อกสติชด้วย น่ารักมากๆโอเคเรามาดูกันเลย น่ารักอ่ะ ไอศครีมโคนนะคะ โอเค มีหนึ่งอัน น่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะ อันต่อไปก็จะเป็น โน้ต นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกัน อ่านแล้วนะคะ โอเค นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย